สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับ รายการที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ เพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับ ช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชม เช่นเคยมีหลากหลายประเด็นข่าวที่เกิดขึ้นในสังคมของเราความเคลื่อนไหวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นของหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และภาคประชาชนนะครับ เศรษฐกิจสังคมความเคลื่อนไหวด้านศิลปวัฒนธรรมรวมไปถึงปัญหาของพี่น้องประชาชนความเดือดร้อนต่างๆ ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online จะลงพื้นที่นำเสนอข่าวสารต่างๆ เพื่อส่งต่อข้อมูลข่าวสารไปยังหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนำไปสู่การแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี ดร.ประเสริฐกลิ่นชู ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก ETEC อาจารย์อัมพร อุณทสูตร อาจารย์ไพโรจน์ เลิศกิจเจริญผล และคณะผู้บริหารวิทยาลัย ETEC ให้การต้อนรับกลุ่มช่วยกัน พร้อมทีมพันธมิตรนำโดยคุณสมโพธ อาหูใน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน คุณกุลพรพัฒน์ วงมาจารย์พิญญา ผู้บริหารโครงการจัดตั้งนิคมอุตสาหกรรมฉะเชิงเทราบลูเทคซิตี้ คุณธนวัฒน์สันตินรนนท์ กรรมการบริหารบริษัท Industrial Water Resource Management จำกัด คุณวิเชษฐ์ เกตแก้ว ผู้สนับสนุนโครงการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก EEC ร่วมรับฟังบรรยาย ETEC ใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ 100% เพื่อเป็นมาตรการในการป้องกันควบคุมเชื้อโรคไวรัสโควิด -19 ภายในวิทยาลัย ETEC และเครือข่ายวิทยาลัยอาชีวะกว่า 400 แห่งทั่วประเทศด้านดร.ประเสริฐกลิ่นชูผู้อำนวยการวิทยาลัย ETEC กล่าวว่ากว่า 3 เดือนที่ผ่านมาได้เห็นความตั้งใจของกลุ่มช่วยกันพร้อมพันธมิตรที่ร่วมกันสร้างแอปพลิเคชันหมอชนะและยังร่วมกันบริจาคสิ่งของที่ขาดแคลนที่จำเป็นทางการแพทย์ให้กับทางภาครัฐส่วนราชการและประชาชนในช่วงวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจที่ได้เสียสละทั้งกายใจสติปัญญาเวลาและทรัพย์ส่วนตนเพื่อส่วนรวม ETEC จึงมอบโล่ทองคำเพื่อเชิดชูเกียรติต่อไป
จริงๆแล้วโปรแกรมหมอชนะก็เป็นโปรแกรมที่ช่วยวัดความเสี่ยงนะครับให้กับ ผู้ที่ถือโปรแกรมตัวนี้อยู่นะครับก็เหมือนกับที่เป็นที่เราเรียกว่า e-health passport การที่เอามาใช้ที่สถาบันการศึกษาซึ่งมีคนอยู่เป็นจำนวนมากนะครับแล้วก็มีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ใกล้ชิดกันเนี่ยมันจะเป็นโปรแกรมที่ช่วยวัดความเสี่ยงของแต่ละคนแล้วก็สามารถที่จะทำให้เราสามารถคัดคนที่มีความเสี่ยงออกจากคนที่ไม่มีความเสี่ยงเนี่ยได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับก็จะทำให้การใช้ชีวิตอยู่ใน ที่เราเรียกกันว่า New Normal เนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
คือเราเป็น smart city นะคะแล้วก็เราก็มุ่งเน้นเรื่องของพลังงานสะอาดนะคะแล้วก็ กลุ่มของนักลงทุนเนี่ยเราก็ที่จะคัดสรร กลุ่มของเกี่ยวกับพลังงานสะอาด โดยที่ก็จะเป็นบริษัทแรกเลยนะคะที่มาเซ็น MOU กับเราตั้งแต่เรายังไม่ได้พื้นที่สีม่วงนะคะก็คือมาทาบทามว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ย ได้เป็นพื้นที่สีม่วงเนี่ยเขาก็จะมาลงทุนที่ฉะเชิงเทรานะคะก็บูเทคเนี่ยก็คือWP Land เนี่ยเป็นตัวแทนของการพัฒนา ที่ดินนะคะก็เราก็เลยได้ ร่วมกันพัฒนาที่ดินกับชุมชนนะคะแล้วก็สร้างโอกาสสร้างรายได้ แล้วความยั่งยืนให้กับคนในชุมชน
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองโดยพลตำรวจโทสมพงษ์ชิงดวงผู้บัญชาการสตม.พร้อมคณะร่วมกันจับกุมนางเพชรรัตน์อายุ 55 ปีสัญชาติไทยในข้อหาเป็นบุคคลซึ่งเข้ามาหรือออกไปนอกราชอาณาจักรโดยไม่เข้าออกตามช่องทางด่านตรวจคนเข้าเมืองเขตท่าสถานีหรือท้องที่และตามกำหนดเวลาไม่ยื่นรายการตามแบบที่กำหนดในกระทรวงและไม่ผ่านการตรวจหรืออนุญาตของพนักงานเจ้าหน้าที่ของด่านตรวจคนเข้าเมืองประจำเส้นทางนั้นและฝ่าฝืนข้อกำหนดตามมาตรา 9 แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช 2548 โดยชุดสืบสวนตม.จังหวัดสระแก้วได้พบตัวเจ๊เพชรที่โรงแรมแห่งหนึ่งในตำบลอรัญญประเทศอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงแสดงตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจขอตรวจสอบผู้ถูกจับกุมได้แสดงหนังสือเดินทางระบุชื่อนางเพชรรัตน์อายุ 55 ปีโดยนางเพชรรัตน์ยังได้รับสารภาพว่าตนเองนั้นเป็นผู้โพสต์เฟซบุ๊กโฆษณาสามารถนำคนเข้าออกประเทศได้โดยไม่ต้องกักตัว 14 วันและไม่ต้องผ่านการตรวจโรคเรียกเก็บค่าใช้จ่ายครั้งละ 4,000 บาทโดยผู้เดินทางต้องโอนค่ามัดจำเป็นค่ารถจำนวน 500 บาทและจ่ายอีก 3,500 บาทเมื่อถึงปลายทางโดยมีนายบองไม่ทราบชื่อนามสกุลและสัญชาติที่แท้จริงและมีคนไทยบางกลุ่มที่ร่วมขบวนการซึ่งเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อดำเนินคดีกับผู้ร่วมขบวนการทั้งหมดต่อไป นายวิบูลย์รัตนาภรณ์วงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรพลตำรวจตรีวิมลพิทักษ์บุรพาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรแถลงข่าวผลการจับกุมเครือข่ายยาเสพติดของนายเอกสิทธิ์หรือบอยชิดดุษฎีผู้ค้ายาเสพติดรายสำคัญในพื้นที่จังหวัดชุมพรพร้อมกับพลตรีพรชัยอินทนูผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 44 พลตรีสานติสกุลตนาถผบ.พลร.5 พันเอกสุวัฒน์ทองใบผบ.ร.
25 นายพีระกาญจนพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานปปส.ภาค 8 พันตำรวจเอกอธิสวิทย์กมลรัตน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร พันตำรวจเอกภานุเดช ณ พัทลุง รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร พันตำรวจเอกประสิทธิ์ศักดิ์ศรีสุข รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพร พันตำรวจเอกเสกสิทธิ์สุวรรณฤทธิ์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรได้สั่งการให้พันตำรวจเอกธานีนาคขกวิกผู้กำกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจชปปส.ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรจัดชุดสืบสวนขยายผลคดียาเสพติดตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่จากสำนักงานปปส.ภาค 8 และเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานสนับสนุนที่เกี่ยวข้องได้ขอหมายค้นจากศาลจังหวัดชุมพรซึ่งการจับกุมเป็นผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนขยายผลคดียาเสพติดชุดชปปส.ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรกกสส.ตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเจ้าหน้าที่สำนักงานปปส.ภาค 8 และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องที่สนับสนุนจนสามารถสืบสวนจับกุมเครือข่ายยาเสพติดรายสำคัญของจังหวัดชุมพรได้ขยายผลทำการจับกุมเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการค้ายาเสพติดรายนี้ต่อไป
นะครับ หลักการของผู้ค้ายานี่คือ
ที่บริเวณศูนย์การเรียนรู้เกษตรกรรมฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนายสุภชัยนิ่มอนงค์รองนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์เป็นประธานเปิดโครงการเงินอุดหนุนกิจกรรมชุมชนพุทธศักราช 2563 ของชุมชนแหลมเทียนโครงการฝึกอาชีพทำขนมเบเกอรี่โดยมีนาวาตรีเสวกพ่วงบัลลังก์ประธานกรรมการชุมชนแหลมเทียนให้การต้อนรับและกล่าวรายงานรวมทั้งประชาชนในชุมชนและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมกิจกรรมในการนี้ได้รับเกียรติจากนายกำชัยตั้งธรรมสถิตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเข้าร่วมในพิธีเปิดในครั้งนี้ด้วยด้านนายสุประชัยนิ่มอนงค์รองนายกเทศมนตรีตำบลเขตอุดมศักดิ์กล่าวว่าโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนและผู้ที่สนใจในชุมชนสามารถนำไปประกอบอาชีพสร้างงานสร้างรายได้สามารถทำไว้รับประทานเองและเป็นการลดรายจ่ายในครอบครัวตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งเป็นการทำขนมเบเกอรี่ในปัจจุบันได้รับความนิยมทั้งสามารถทำไปจำหน่ายเป็นอาชีพและเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งด้วยและเชื่อว่าความรู้ที่ได้จากวันนี้นั้นสามารถนำไปต่อยอดสร้างงานสร้างอาชีพให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการได้เป็นการสร้างอาชีพเสริมได้สำหรับผู้ที่เข้ารับการอบรมและผู้ที่สนใจ
ท่านเคยไปที่
ที่ศาลาอเนกประสงค์วัดหนองจอกอำเภอเมืองปราจีนบุรีนายปัญญาบำรุงวัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระเป็นประธานในการมอบเงินช่วยเหลือประชาชนด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตกรณีได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ในพื้นที่ตำบลบ้านพระอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี อาทิเช่นการปิดสถานที่บริการต่างๆทำให้เกิดผลกระทบต่อการประกอบอาชีพ รายได้และภาระการใช้จ่าย ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านพระได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ประกาศรับลงทะเบียนช่วยเหลือด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต กรณีได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 โดยมีประชาชนมาขอลงทะเบียนจำนวน 1,818 คนจาก 19 หมู่บ้าน ซึ่งจะเป็นผู้ได้รับการช่วยเหลือครอบครัวละ 1,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,818,000 บาท พลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะ ผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวพร้อมคณะได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมศูนย์รับแจ้งเหตุนักท่องเที่ยวสงขลาบริเวณแหลมสมิลา ซึ่งเป็นหน่วยบริการประชาชนและนักท่องเที่ยวตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดสงขลาในการอำนวยความสะดวกสร้างเสริมความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาและอำเภอโดยรอบโดยให้นักท่องเที่ยวมีความอุ่นใจและมีความมั่นใจว่าจะได้รับการดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างทั่วถึงผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวว่าวันนี้มาตรวจเยี่ยมสถานีตำรวจท่องเที่ยวมากำชับในการดูแลนักท่องเที่ยวและประชาชนในพื้นที่เนื่องจากในขณะนี้มีการผ่อนคลายมาตรการต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนไทยได้เดินทางมาท่องเที่ยวกันในพื้นที่จังหวัดสงขลาและอำเภอหาดใหญ่โดยพลตำรวจโทเชษฐาโกมลวัฒนะผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวกล่าวว่าอยากจะฝากถึงนักท่องเที่ยวแม้ว่าจะมีการผ่อนคลายให้นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาเที่ยวกันได้และฝากถึงพี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวให้ดำเนินการตามมาตรการของทางภาครัฐไม่ว่าจะเป็นมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดการสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งที่อยู่ในชุมชนรวมถึงการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเมื่อสัมผัสกันรวมทั้งการเว้นระยะห่างทางสังคมตามมาตรการของภาครัฐที่ออกมาด้วย
ให้มีการท่องเที่ยวนะครับให้เดินทางกันได้เนี่ยก็ยังขอฝากให้พี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยได้ยังดำเนินการตามมาตรการ ของทางภาครัฐอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดในการใส่หน้ากากอนามัยสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับที่อยู่ในที่ชุมชน รวมถึงการล้างมือนะครับและการสัมผัสกันนะครับขอให้มีระยะห่างทางสังคม นะครับตามมาตรการของ ภาครัฐที่ออกมาให้ด้วยนะครับ
ที่วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงจังหวัดจันทบุรีนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานนำส่วนราชการที่เกี่ยวข้องผู้บริหารเทศบาลเมืองจันทนิมิตรกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสมพนักงานเจ้าหน้าที่เทศบาลร่วมกิจกรรม Quick Off รณรงค์ป้องกันโรคชิคุนกุนยาและไข้เลือดออกโรคติดต่อโดยยุงลายซึ่งสาธารณสุขจังหวัดได้จัดกิจกรรมพร้อมกันทั่วทั้ง10อำเภอเพื่อสร้างการรับรู้และให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไข กำจัดลูกน้ำยุงลายพาหะของโรคดังกล่าวทั้งนี้ที่ผ่านมาจังหวัดจันทบุรีพบอัตราการป่วยโรคชิคุนกุนยามาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศรวมแล้วกว่า 1,300 คนและกระจายแพร่เชื้อรวมทั้ง 10 อำเภอสิ่งที่น่าเป็นห่วงคือถ้าผู้ป่วยเป็นกลุ่มผู้สูงอายุหรือมีโรคประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงมีโอกาสเสี่ยงถึงแก่ชีวิตได้รวมทั้งพาหะที่นำโรคคือยุงลายสามารถแพร่เชื้อได้ทั้งชิคุนกุนยาและโรคไข้เลือดออกหากผู้ป่วยรับเชื้อไข้เลือดออกยิ่งเสี่ยงวิกฤตมากขึ้นจึงจำเป็นที่จะต้องให้ทุกภาคส่วนในจังหวัดจันทบุรีต้องเร่งรณรงค์กำจัดลูกน้ำยุงลายป้องกันการแพร่เชื้อโรคชิคุนกุนยาและโรคไข้เลือดออกของประชาชนที่ต้องตระหนักและรักษาดูแลสภาพแวดล้อมภายในบ้านของตนเองไม่ให้เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายซึ่งเป็นพาหะของโรค ภาพเหตุการณ์ขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานำโดยนายสนองจันรักนายอำเภอเทพาและนายสมศักดิ์ชูศรีปลัดอำเภองานป้องกันนำกำลังสมาชิกอส.ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดำเข้าปิดล้อมตรวจค้นบ้านสามหลังในพื้นที่บ้านป่าไม้ไผ่หมู่ที่ 5 ตำบลเทพาอำเภอเทพาจังหวัดสงขลาซึ่งลักลอบเปิดขายน้ำใบกระท่อมและยาเสพติด4 คูณ 100กันอย่างเปิดเผยจากการปิดล้อมตรวจค้นบ้านทั้ง3หลังที่บ้านเลขที่147เลขที่ 93/2 และอีกหลังไม่มีเลขที่เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมเจ้าของบ้านและเจ้าของร้านได้3คนยึดน้ำกระท่อมที่ต้มแล้ว35กิโลกรัมซึ่งนำมาวางใส่ถังพลาสติกไว้หน้าบ้านแล้วแบ่งใส่ถุงขายพร้อมยาแก้ไอ4ขวดพร้อมน้ำอัดลม จากการสอบสวนทั้ง3คนบอกว่าขายน้ำใบกระท่อมได้ถึงวันละ 50-60 ถุงราคาถุงละ40 บาทมีรายได้ต่อวันกว่าวันละ 3,000 บาทและช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นจากโควิดขาย3ถุงร้อยยาแก้ไอ 15 ซีซี 40 บาทน้ำแข็ง 10 บาทโค้กขวดละ 35 บาทและหากซื้อเป็นชุดครบทุกอย่างชุดละ 180 บาทโดยลูกค้าเป็นวัยรุ่นส่วนใหญ่จะมาซื้อเป็นถุงและดูดกินกันที่ร้านเหมือนกับว่าเป็นการสั่งน้ำปกติทั่วไปเจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าทั้ง3คนนั้นขายน้ำใบกระท่อมและยาเสพติด4คูณ 100จนมีเงินทองสามารถซื้อรถเก๋งได้และยังมีเงินต่อเติมบ้านด้วยและเปิดร้านขายกันเหมือนขายน้ำหวานน้ำผลไม้ริมทางโดยไม่เกรงกลัวกฎหมายเจ้าหน้าที่จึงได้วางแผนบุกจับกุมทั้ง3คนและควบคุมตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ศูนย์วิทยุหน่วยกู้ภัยสว่างบริบูรณ์เมืองพัทยาได้รับแจ้งเหล็กเส้นร่วงกลางถนนที่เกิดเหตุหมู่ที่ 4 บ้านหนองว่าตำบลเขาไม้แก้วอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีพบเหล็กเส้นตกอยู่หลายจุด จุดแรกตก1และจุดที่2ตกหน้าบ้าน เมืองห่างจากจุดแรกประมาณ 1 กิโลเมตร สอบถามนายสุรินทร์ศรีบุตรดีอายุ 52 ปีคนขับรถเทรลเลอร์สีขาว หมายเลขทะเบียนส่วนหัว 70-4604 ชลบุรี หมายเลขส่วนหาง 70-0867 ระยอง บรรทุกเหล็กเส้นมาจากโรงงานแถววัดเขามะพูด จังหวัดระยอง จะนำไปส่งที่ตำบลเขาไม้แก้ว เมื่อมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุพบสายรัดเบลต์ขาดจึงทำให้เหล็กนั้นร่วง ซึ่งมีน้ำหนักกว่า 2 ตัน โชคดีที่ไม่โดนรถของผู้ใด และมีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ตามมาบอก ล่าสุดทางบริษัทเก็บกู้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พระมงคลวราจารย์เจ้าอาวาสวัดชุมพรรังสรรค์อำเภอเมืองชุมพร นายยุทธนาบุษเนตร วัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวัดอาทิตย์ในจังหวัดชุมพร คณะสงฆ์จังหวัดชุมพร สภาวัฒนธรรมจังหวัดชุมพร และอำเภอในพื้นที่ ผู้นำประธานชุมชน คุณธรรมในจังหวัดชุมพร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา หน่วยงานต่างๆในพื้นที่ ได้จัดทำโครงการศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวัดอาทิตย์ร่วมใจรวมพลังบวรไทย สู้ภัยโควิด -19 และศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวัดอาทิตย์ สานสัมพันธ์นำวิถีวัฒนธรรมไทยสู่วิถีวัฒนธรรมโลก ปีงบประมาณ 2563 จังหวัดชุมพรขึ้น โดยมีการจัดถุงยางชีพและเครื่องอุปโภคบริโภค มอบให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เติมเต็มตู้แบ่งปันสุขในพื้นที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์วัดพรุใหญ่และศูนย์อื่นๆในจังหวัดชุมพร วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการช่วยเหลือเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 ประชาชนกลุ่มเปราะบางทั่วไป เพื่อส่งเสริมเพิ่มศักยภาพและบทบาทศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ ในภาพความสำเร็จของศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ในอนาคตได้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ความเข้าใจสู่ประชาชนและสาธารณะเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติและการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่ทางทีมข่าวสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับลงพื้นที่ทำข่าวเพื่อนำข่าวสารต่างๆนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้ผ่านทาง 4 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ครับช่องทางที่ 2 ทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ช่องทางที่ 3 ทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์นะครับและช่องทางที่ 4 ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการสยามโฟกัสไทม์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวของเราลงพื้นที่ทำข่าวคุณภาพเพื่อนำมานำเสนอต่อคุณผู้ชมต่อไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ